ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อ 1 แถม 2 เพียง 1,800 บาท เท่ากับวันละ 20 บาทนะคะ สแกน QR Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Change หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ 0962241295 ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Change ได้เลยนะคะ
เรื่องลับที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ยครับท่านผู้ชมครับก็คือเรื่องของระบบอุปถัมภ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นข่าวเฉาด้วยเพราะว่าล่าสุดก็มีความคืบหน้าออกมานะฮะหลังจากที่ทางคุณวีระสมความคิดได้เปิดเอกสารออกมาซึ่งเป็นเอกสารลงนามโดยประธานกรรมาธิการ วุฒิสภานะครับ ส่งไปถึง ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมื่อปี 2563 นะครับทีนี้เนี่ยในรายละเอียดของตัวหนังสือเขาบอกว่าขอตัว10 ตรีที่เป็นทหารรับใช้คนนั้นน่ะมาช่วยราชการในกรรมาธิการ อันนี้หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าคำถามก็คือว่าทหารหญิงที่โดนเรียกตัวคนนั้นน่ะไปทำงานกับกรรมาธิการเนี่ยตกลงแล้วเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอาจารย์ได้ฟังเขา อธิบายหรือออกมา action ล่าสุดหรือยังครับ
ก็คือพี่ได้อ่านจดหมาย นะคะ คือในจดหมายนั้นเนี่ยพี่ก็ยังสงสัยว่า <coughs> ทหารคนนี้ ที่เขาขอให้มาช่วยงานกรรมาธิการเนี่ยนะคะ หนึ่งมีความรู้มีความสามารถอะไรเขาถึงได้ขอมาเพราะจริงๆแล้วเนี่ยยศถาบรรดาศักดิ์ก็ไม่ได้สูงส่งอะไรเลยนะก็เป็นเพียงแค่10
ครับ
ตรี ขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้บ่งบอกเรื่องของความรู้ความสามารถความถนัดถนีอะไรยังไงทั้งสิ้น มันก็เลยทำให้เป็นที่สงสัยส่วนในขณะเดียวกันสิ่งที่เขาสงสัยกันแค่สงสัยนะไม่ได้กล่าวหาก็คือว่า
สงสัย ครับครับ
ตกลงเมื่อขอมาแล้วเนี่ยเคยไปทำงาน กับกรรมาธิการหรือไม่หรือว่าจู่ๆก็ไปทำงานรับใช้บ้านนายสิบตำรวจ ที่เป็นตำรวจหญิงอันนี้เป็นข้อสงสัย
ครับ
คือขอเนี่ยเห็นชัดเจนในกฎหมายที่พี่อ่านนะคะขอให้ไปช่วยงานกรรมาธิการ แต่ทีนี้สองคนนะไม่ใช่คนเดียวนะในจดหมาย
ใช่
ทีนี้เมื่อขอไปแล้วเนี่ยสองคนนั้นเนี่ยไปทำงานหรือไม่อย่างไรต้องได้เห็นจดหมายป่ะ
ได้เห็นนี่เราขึ้นหน้าจอให้ท่านผู้ชมดู
ใช่นี่แหละพี่ได้เห็นจดหมาย
นี่ หนังสือด่วนที่สุดเลยนะฮะ
ซึ่งมีชื่อสองคนนะคะ
ครับใช่
มีชื่อสองคนเนี่ย
อาจารย์ลองดูในหนังสือก่อนนี่ท่านผู้ชมเห็นตัวใหญ่ๆ
ครับ แต่งตั้งที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ประจำคณะกรรมาธิการใช่ไหมคะ แล้วก็เพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติงานของคณะกรรมาธิการนะคะแล้วก็อันนี้
แต่เราปิด ตัวนั้นไว้ <laughs> เราเซ็นเซอร์ไว้
ก็ขอชื่อสองคนไปค่ะ แล้วก็มีการลงชื่อผู้ที่ขอด้วย
ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้คนตั้งข้อสงสัยว่า เขาขอไปเนี่ยเอาไปทำอะไรหน้าที่อะไรมีความเชี่ยวชาญชำนาญตรงไหนอย่างไรมันก็เป็นข้อสงสัยอะค่ะ
แต่ ถ้าข้อสงสัยนั้นคนก็ถามต่อกันว่าแล้วมันจำเป็นมากน้อยขนาดไหนที่ว่ารัฐหรือว่าเงินภาษีตัวนั้นน่ะจะต้องจ่ายเงินเดือนให้กับทหารรับใช้ของเธอคนนี้
ก็นั่นไงที่คนเขาสงสัยว่าขอไปช่วยทำกรรมาธิการ
อืม
แต่เรื่องที่มันมาปรากฏแดงขึ้นตอนนี้ก็คือไปรับใช้อยู่ในบ้านของ 10ตำรวจ
ครับ ครับ
หญิงเนี่ยนะคะ มันก็เลยคือพี่ว่ามันอลเวงแล้วล่ะตอนนี้
ผมถามเรื่องนี้ก่อนเรื่องของการมีทหารรับใช้นะฮะ อยู่ในบ้านหรืออยู่ในที่อื่นพาไปช้อปปิ้งพาไปทำอะไรต่อมีอะไรนะฮะอันนี้เป็นเรื่องปกติของระบบนี้หรือเปล่าระบบอุปถัมภ์เนี่ย
เป็นเรื่องปกติหรือเปล่าไม่รู้พี่รู้แต่ว่าตอนนี้มีคนกำลังกังขาเรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะกรณีนี้นะ
ครับ
คือบางคนเขาก็เรียกร้องว่าเลิกได้ไหมเรื่องทหารรับใช้ใช่ไหมคะ
อืม
คือเมื่อเป็นทหารเกณฑ์ก็ควรจะไปเป็นทหารอันนี้เป็นเรื่องที่สังคมกำลังเรียกร้อง ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีบ้านไหนที่เขามีทหารรับใช้ พี่ไม่รู้เขายินดีจะอธิบายหรือเปล่าว่าในระบบเนี่ยวางเรื่องทหารรับใช้ไว้อย่างไร
อืม
คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ระดับไหนที่จะมีทหารรับใช้ได้ และการเอาทหารไปรับใช้นั้นมันอยู่ในกฎระเบียบกติกานโยบายของกองทัพหรือเปล่าหรือว่าเป็นการกระทำพิเศษกันในบางกรณีอันนี้พี่ว่าไม่มีความชัดเจนนะ
ไม่มีความชัดเจนแล้วอาจารย์วิเคราะห์มาแสดงว่าเหมือนก็ต้องการให้เลิก
คนจำนวนมากต้องการให้เลิกเพราะเขาบอกว่าทหารเกณฑ์เนี่ย ถูกเกณฑ์ไปก็เพื่อให้ไปฝึกเรื่องการทหารเพื่อจะกลายเป็น
ครับ อืม
อะไรที่ทหารกองเกินในวันข้างหน้าข้างหลังใช่ไหมครับแต่ทีนี้สมมุติว่าแทนที่จะได้ไปฝึกไปฝนเนี่ย ในขณะที่เป็นทหารเกณฑ์เวลา2 ปีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยกลับไปรับใช้อยู่ที่บ้านผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยแล้วจะได้ฝึกไหม
มันก็คงจะมีน้อยรายที่จะเป็นอย่างผู้กองยอดรักนะ
<laughs>
ผมนึกถึงเรื่องนี้เลยนะฮะ
ก็ใช่คือเรื่องนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการที่ไปรับใช้อยู่ที่บ้าน
ครับแต่นั่นคือเหมือนสะท้อนมาจากเรื่องจริงหรือเปล่า
ใช่ไหมคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำจากเรื่องจริงหรือเปล่าแต่คนก็ดูสนุกสนานกันไปนะคะ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเชียร์เรื่องการที่ ลูกเจ้านายมารักพระเอกซึ่งมียศถาบรรดาศักดิ์ที่ต่ำกว่านะครับแต่จริงๆตอบเรื่องนี้เรียกร้องกันมานานแล้ว
ใช่ใช่ อืม
แล้วในขณะเดียวกันพี่ว่าคนที่เกี่ยวข้องก็ไม่เคยคิดที่จะอธิบาย
อืม
คือที่พี่ว่าไม่เคยคิดจะอธิบายเพราะอะไรตอบอย่างเราเนี่ยทำงานกันเป็นสื่อเนี่ยเราก็คอยติดตามนะ แต่ถามว่าตั้งแต่มีการต่อว่าต่อขานเรียกร้องกันเนี่ย มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดคนใดออกมาอธิบายบ้างไหมว่าไอ้เรื่องระบบทหารรับใช้มันมีอยู่เพราะอะไรด้วยเงื่อนไขอะไรใครควรจะได้ทหารรับใช้และทหารรับใช้เนี่ยเมื่อไปรับใช้แล้วเขามีโอกาสได้ฝึกฝนวิชาทหารตามที่เขาเข้าไปบ้างหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้ไม่เคยได้ยินเลย
สงสัยวันนี้จะมีคำถามที่ตามทำนองทำเนียบหรือเปล่า จะไปถามบิ๊กนายพลทั้งหลาย
ไม่รู้ ไม่คือพี่ว่าบางเรื่องเนี่ยนะครับ คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องบางคนเขาก็ตีเนียนนะ
ยังไงครับ
คือเธอจะพูดอะไรก็พูดไปฉันไม่สนใจฉันไม่คิดจะตอบ
เขาจะเนียนยังไง อ๋อคือรู้คำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วว่าคงไม่
คือคำตอบอาจจะพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ได้ <laughs> ไม่คาดหวังกับการตอบครั้งนี้
คือพี่ว่าไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวมีหลายเรื่องที่ประชาชนสนใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยจะใช่นะมันเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจแต่ในขณะเดียวกันคนที่เขาบอกเขาไม่เข้าใจนี่แปลว่าเขาไม่ได้ให้ไม่ใช่หมายความว่าเขาตัดโอกาสไปเลยนะ
อืม ครับ เออ ครับ
ถ้าคุณสามารถอธิบายให้เข้าใจได้และมีเหตุมีผลรองรับเขาก็ยินดีที่จะฟัง
จริงๆฮะอาจารย์ผมเห็นว่าอย่างล่าสุดความเคลื่อนไหวของก้าวไกลเนี่ยนะฮะก้าวไกลเขาเรียกว่ากระโดดไกลมากเลยเรื่องนี้เนี่ย
อ่าฮะ
คือเรื่องของทหารระบบนั้นระบบนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะจี้จะสอบอยู่แล้วแต่คราวนี้ล่าสุดที่ก้าวไกลเขาเปิดรายชื่อของ3บุคคลที่เกี่ยวข้องเรื่องการโยกย้ายแต่งตั้งก็มีชื่อด้วยอันนี้เป็นข่าวไปแล้วนะฮะก็คือสวธานีเนี่ยอันนี้เขาเปิดชื่อนี้มาเลยนะ คุณไปเอาผิดกับทางนั้นเขาเองนะถ้าคุณไม่ใช่นะ กับพลเรือเอกสิทธวัฒน์วงศ์สุวรรณและพลตำรวจเอกพัชรวาทวงศ์สุวรรณนี่3คนนี้เนี่ย3บุคคลเนี้ยที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการโยกย้ายแต่งตั้งเขาว่าแบบนี้มาอาจารย์มองว่า มีแค่3คนนี้ไหมหรือมีใครบรรดาบิ๊กเนี่ยอยู่มากกว่านี้
คือถ้าในกรณีนี้เขาเปิดออกมา3ให้เราเชื่อว่า3ก่อน
ใช่
นะคะ แต่ถ้าเป็นระบบอุปถัมภ์ของประเทศไทย
<laughs> อืม
พี่ว่ามีเป็นร้อย
ร้อย
คือระบบอุปถัมภ์เนี่ยนะคะอันนี้ฝากเข้าโรงเรียนนี้อันนี้ฝากเข้ากองทัพนั้นอันนี้
เหรอ อุ้ย ผมว่าร้อยนี่น้อยไปมั้ง
ไม่รู้ คือระบบอุปถัมภ์บ้านเรามันไม่หายไปอ่ะ
<laughs> จริงไหมท่านผู้ชมครับ
เอางี้แล้วกัน
อ่า
สสบางคนเนี่ยที่ได้รับเลือกตั้งเนี่ย เพราะเขาอยู่ในระบบอุปถัมภ์
อ่า
นะเช่นให้งานทำฝากลูกเข้าโรงเรียนฝากลูกทำงาน เผาศพแม่ตัดปอยผมลูก
ใช่ ใช่ใช่
สวมมงคลลูกในวันแต่งงาน
อืม
นี่คือระบบอุปถัมภ์ล้วนๆจำได้ไหมเวลาพูดถึงเงินเดือนสสเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่มีคนเขาอดครวญไม่ได้ว่าทุกคนนะ
อ่า
เขาบอกแค่ใส่ซองงานแต่งใส่ซองงานบวชเนี่ย ก็เยอะจนกระทั่งบางครั้งเนี่ยเงินเดือนที่ได้แทบจะไม่เหลือ
อืม
ถ้าก็ถามจริงๆว่าสภานิติบัญญัติแปลว่าสภาออกกฎหมาย
ครับ
นะและมีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล
อืมอืม
ตกลงคุณไปสร้างหน้าที่ของการใส่ซองงานแต่งใส่ซองงานบวชเนี่ย
อืม
หรือว่าส่งรีดงานตายเนี่ย คุณไปตั้งหน้าที่ตรงนี้ตั้งแต่ยุคไหนสมัยไหนกันนะคะและในที่สุดตรงนี้ก็กลายเป็นระบบอุปถัมภ์
ใช่ อืม
นะคะเวลาที่เลือกตั้งก็คือคนนี้มาเผาศพแม่ฉันคนนี้มาตัดปอยผมลูกฉันคนนี้มาสวมมงคลลูกฉันตอนวันแต่งงานคนนี้ฝากงานให้ลูกฉันในการทำงานตรงนั้นตรงนี้คนนี้ฝากลูกฉันเข้าโรงเรียน ถ้าตราบใดเรายังมีสิ่งเหล่านี้อยู่ต้องอย่าหวังว่าเราจะได้สสคุณภาพ 100% ที่อยู่ในสภา
แต่วุฒิสภาก็ต้อง action ให้มันมากกว่านี้เพราะดูจากล่าสุดที่ออกมาเนี่ยเหมือนกับว่าสังคมยังไม่สิ้นข้อสงสัยแล้วก็จะเหมารวมว่านี่แหละครับปลาเน่าทั้งตัวเรียกว่าเหม็นทั้งข้อง
แต่ คำว่าตีเนียนของพี่นั้นก็ยังคงใช้ได้ต่อไป
ใช่ไหม
ก็คือ ไม่ยุ่งมากอะนะ เขาอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้ว่า อย่าไป คุยเขี่ยมันเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวคนไทยก็ลืมเฉยๆไปก็แล้วกันให้เวลามันผ่านไป
โอ้โหอาจารย์แต่ยุคนี้เนี่ยนะ
ต๊อบมีกี่คดีคะที่เขาลากยาวๆจนทั้งคนลืมไปแล้วว่ามีคดีนี้
โอ้โหเพียบแล้วเพียบแล้วถ้าให้ขุดขึ้นมานี่เราว่าหลายคนคงจำได้อยู่
เยอะมาก คือสื่อมวลชนอาจจะ ปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังในตอนต้นใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ยเวลาก็ผ่านไปเป็นปีๆ บางทีเราก็มานั่งนึกเอ๊ะ คดีนั้นตกลงไปถึงไหนละ ไอ้การที่ผู้ชายคนหนึ่งผลักผู้หญิงลงจากรถหรือว่าผู้หญิงคนนั้นโดดไปเองอ่ะต๊อบ
ครับ
ถามจริงต๊อบรู้ไหมว่าสรุปยังไง พี่ก็ไม่รู้เลย
ไม่สามารถจะรู้ได้
นี่ไงมันเป็นอย่างนี้บ่อยมากบ้านเมืองเรา
แต่ เราอัปเดตนิดนึงคำชี้แจงที่คุณธานีสวออกมาบอกว่าแกเนี่ยไม่เคยรู้จักเจนุชแต่ไม่ได้ติดต่อกับเจนุชนานแล้วด้วยแล้วเรื่องของป้ายบริจาคเงินที่ปรากฏอยู่บนศาลาวัดบางลี่จังหวัดราชบุรีเนี่ยสามารถเอามาเป็นหลักฐานได้หรือไม่ได้อันนี้ก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ก็บอกแล้ว
เพราะในเมื่อทนโทษขนาดนั้นคนนี้ก็ช่างขุดจริงๆเลยเนาะใช่ไหม
คือคนก็ช่างขุดคนชี้แจงก็ชี้แจงถ้าชี้แจงเราเชื่อเราก็เรียกว่าแถลงแต่ถ้าชี้แจงไม่เชื่อเราก็เรียกว่าแถลง
แถลง <laughs> แต่คนก็จะห่วงว่าของแสนจะคงจะเป็นแถลงซะมากกว่าแถลงนะครับ